สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันอังคารนะครับมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่นะครับวันนี้เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์น มิวนิกในรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกปืนโตนะครับของมิเกล อาร์เตต้าก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในถ้วยนี้ทำได้ดีเลยนะครับไม่ว่ารอบที่แล้วจะผ่านปอร์โต้มาแบบคือจับนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเกมนัดเยือนไปแพ้ก่อนนะครับแต่ก็กลับมาแก้ตัวได้ในบ้านนะครับวันนี้เจอกับบาเยิร์น มิวนิกที่ฟอร์มโดยรวมกำลังเป๋นะครับผมมองว่าอาร์เซนอลน่าเชียร์กว่าเยอะวันนี้เจ้าถิ่นนะครับสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมรอเช็คฟิตกาเบรียลมากันเยสนะครับแต่ว่าน่าจะ สามารถลงเล่นได้นะครับไม่ว่าจะมีการบาดเจ็บติดตัวมาเล็กน้อยในเกมที่พวกเขาบุกไปชนะไบรตัน 3-0 เท่ากับว่าวันนี้อาร์เซนอลถือว่าเป็นชุดเต็มหมดเลยแนวรุกมีไคฮาแวร์ต บุกโยซาก้าเลนโดทอสซา จอร์จินโย เดแคลไลท์แล้วก็มาตินโอเดกา2เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นวิลเลียมชาลีบาแล้วก็กาเบรียลมากันเยสนะครับวิงแบ็กเป็นเบนไวท์แล้วก็ ยาคุบคิวิออหรือว่าอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกคนใดคนหนึ่งส่วนเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกนะครับของโทมัสทูเคิลสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับวันนี้ได้ไดโยอุปเมกาโนพ้นโทษแบนกลับมาวันนี้แนวรุกนะครับมีแฮร์รี่เคนเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ3ตัวรุกก็จะมีจามาลมูเซียล่าโทมัสมุลเลอร์แล้วก็เลรอยซาเน่นะครับตรงกลางมีอเล็กซานดราพาฟโลวิชแล้วก็เลออนโกเลตกาในรับ4คนมีอันฟองโซเดวิดนะครับโยชัวคิมมิดคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมัตไตเดลิกแล้วก็เอริกไดเออร์ผู้รักษาประตูเป็นโมเนเอลนอยเออร์น่าเชียร์ซ่อนมากกว่านะครับด้วยทีมเวิร์กแล้วก็สภาพความสดของผู้เล่นนะครับมองว่าปืนโตนั้นดีกว่าบาเยิร์น มิวนิกพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บชัยชนะได้ก่อนเป็นนัดแรกเชียร์อาร์เซนอลไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ